ขี้ปลาเหรอลูก
อืม
เอออ่ะ
หนูจับแต่ขี้ปลาไม่ได้สักตัวเลย
ได้ไหม อ่ะตักมาแล้วเนี่ยไงกัดตักมาได้แล้วเอออ่ะ ตักแล้วก็ทำอย่างนี้ลูก อ่ะ นี่นี่ เออเนี่ยอ่ะ เอาใหม่ มาแม่ทำให้ดูนะนี่นี่ทำอย่างนี้ควานหาอย่างนี้
แม่กี้หนูเห็น
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมดิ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  อ่ะอ่ะเอามาใส่นี่มาใส่นี่ เห็นไหมปลาดิ้น เห็นไหมเอามาใส่นี่ลูกเร็วเดี๋ยวมัน
หนูอยาก
หายใจไม่ออกลูก เห็นไหมสวยไหมสวยไหมครับ ปลาของออกัสนะครับปลาหางนกยูงอย่าไปจับมันลูกอย่ามันตกใจเอาเอาลงได้แล้วลูก ปลามันต้องหายใจในน้ำครับ
แต่ว่าหนูอยาก ไปเอากินอ่ะ
กินไม่ได้ลูกมันปลาสวยงามอ่ะ ออกัสอยากกินปลาเหรอเดี๋ยวให้ยาย ซื้อมาให้ปลานิลปลาอะไรเงี้ยนะ
หนูอยากกินปลานิล
เออเออปลานิลทอดนะ เดี๋ยวให้ยายซื้อมาให้นะ อันนี้ล้างอ่างปลาครั้งที่สองของออกัสนะครับ เออเอาขึ้นอย่างนี้นี่ลูกเออนี่ไงได้ละอ่ะอันนี้ก็ทำใหม่ตักใหม่
ได้อีกตัวแล้วครับ
อ่ะครับเก่งมากเลยครับ เออนั่นแหละเออแล้วก็ขึ้นเก่งมาก ทำเบาๆลูกเดี๋ยวปลาตกใจ คนลูกคนคนให้มันได้ลูกปลาด้วยนะมันมีลูกด้วยนะ เออไม่ใช่อย่างนั้นลูกทำอย่างนี้กัด นี่นี่แม่ทำให้ดูปลาตกใจหมดอย่างเงี้ย นี่ทำอย่างนี้นี่ มีไหมนี่ไงเห็นไหมอุ้ยได้แม่มันเลยอ่ะ เอาเอาเอามาใส่สิลูก กัดครับ หนูนี่ไม่คนอย่างนั้นลูกได้ไหม ไหน อันนี้เหรอ อย่าไปจับมัน อันนี้ตัวตัวอะไรตัวผู้เปล่าเอามาใส่นี่สิลูก ออกัส อย่าเล่นอย่างนั้นลูกปลามันตกใจหมด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ เขย่านี่เออเอากระมือขึ้นเลย ไปล้างมือก็ได้ไป ออกัสครับออกัสทำอะไรอยู่ครับโอ้ยตัวใหญ่เลยเอาใส่เอาใส่ ออกัสทำอะไรอยู่ครับ
เฮ้ย
ได้ไหม
ไม่ได้
เอาเอาเอา เออนั่นแหละที่ที่แม่สอนนั่นแหละเออ ออกัสทำอะไรอยู่ครับ ฮะที่ออกัสพูดเมื่อกี้ กัสเอ้ยถ่ายรูปหน่อยลูกกัสเอ้ย กัสถ่ายรูปหน่อย
ไม่ยอมขอเอาเองอยู่
ทำไมห้ามแม่รบกวนเหรอ กัสอย่าคนอย่างนั้นลูกปลาตกใจหมดแล้ว
แต่ว่าทำไมหนูไม่เห็นอ่ะ
หลังจากเอาปลาออกจากอ่างแล้วนะคะออกัสก็จะมาขัดนะ อ่าขัดนั่นแหละลูกที่เขียวๆดำๆมาลูกให้ออก นั่นแหละครับเยี่ยมเยี่ยม ขัดรอบๆเลยลูก ดูหน้าเด็กตั้งใจสิ ตั้งใจมาก เปลี่ยนน้ำใสแล้วนี้ก็ตักปลา กลับที่เดิม ออกกัดไม่ทำแล้วกัดเอ้ย นี่แน่
แล้วการขี้เกียจเลี้ยงหรือเปล่าไม่ให้อย่างเปาได้ไหมปลา ขี้เกียจเลี้ยงด้วย ขี้เกียจเลี้ยง ไม่ให้ลูกแม่ไม่เลี้ยงแล้ว เลี้ยงเอาไม่เลี้ยงจริงเหรอเนี่ยใครเลี้ยงน่ะดูดินะ ดูดิใครเลี้ยงน่ะ เออ
เยอะเลย
เสร็จ
เสร็จแล้วครับ
ไกลอะไรอยู่ตรงนี้